การจะดูจิตดูไตดูอะไรต่างๆที่มีอยู่ในจิตเรานี้ ถ้าเรายังไม่มีเครื่องมือคือสติปัญญานี้ ดูไปก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ กิเลสมันโผล่ขึ้นมาก็หยุดมันไม่ได้ เวลาโกรธก็หยุดมันไม่ได้ เวลาโลภก็หยุดมันไม่ได้ ฉะนั้นทางที่ดีตอนนี้ยัง ไม่สมควรที่จะ ดูบ้างก็ได้แต่โดยหลักแล้วตอนนี้ให้เรามาสร้างเครื่องมือให้กับจิตก่อน สร้างสติก่อน สร้างปัญญาก่อน สติก็คือคอยควบคุมคอยหยุดความคิดต่างๆเพราะความคิดต่างๆนี้เป็นตัวที่ทำให้เกิด อารมณ์ต่างๆขึ้นมาในจิตเกิดกิเลสต่างๆขึ้นมาได้ ถ้าเราหยุดความคิดได้เราก็จะหยุดกิเลสได้หยุดอารมณ์ต่างๆได้ แล้วถ้าเราศึกษาดูว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ นี่คือปัญญา เราก็จะสามารถดูแล้วก็ปล่อยวางได้ ไม่ไปยุ่งกับมันได้ หรือถ้าอันไหนที่ควรจะระงับก็ระงับได้ก็ระงับไป อันไหนที่ไม่อยู่ในวิสัยที่จะระงับได้ก็ปล่อยมันไปตามเรื่อง แต่มันจะทำให้ใจเราไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อน กับปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในใจของเรา นั้นที่พูดนี้มันพูดถึงธรรมขั้นสูง ขั้นของผู้ที่มีสติปัญญา แล้ว แล้วก็ปล่อยวางสิ่งต่างๆได้แล้ว ปล่อยวางร่างกายได้แล้วปล่อยวางลาภยศสรรเสริญสุขได้แล้ว นี่เพียงแต่ว่ายังปล่อยวาง สิ่งต่างๆที่มีอยู่ในใจไม่ได้นั่นเอง อันนี้ก็ต้องมีสติมีปัญญา ถึงจะสามารถที่จะ ดูแลจิตใจของเราได้ให้มันอยู่ในความสงบเรียบร้อยได้